แฟนมาเมืองไทยเราก็ต้องหัดอะไร มาอยู่เมืองใต้ เราก็ต้องหัดให้ปีนมะพร้าวสิครับผม อ้าวไปละ เออ
ต้องถอดรองเท้าไหมอะ
โอ้ เซมถอดรองเท้าไหม Kanske ta av sko. <laughs> กลัวผัดไส้นั่นล่ะ เออไป เย้เฮ้เฮ้ <laughs> Very good very good very good ถ้าว่าหลกเผาล้นเร็วว่าตอนนี้นะเนาะ <laughs> Good good good
ทำไม เดี๋ยวนี้เราก็ทำไม
ความรู้สึกของคนที่เห็นต่างชาติเป็นยังไงบ้าง
คุณเป็นอะไร คือไม่มีอะไรทำใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้มีอะไรทำ เราต้องหัดเอ้ยเอ้ย
อ๋อใครฮักกันเนี่ยใครฮักกันเนี่ยโอ้ยตรงนี้แหละอีกใครฮักมัน
บ้านมอร์มอร์มอร์เอาเลย เอาอีก เอาอีก เอาอีก
ที่ตายเลย
ป่าไปเดินห้างเบื่อนู้นแดงมาเลย
อ๋อเหรอ
Ah, okay.
มานี่มานี่มานี่มา
I try again in 2 months.
เออ มันบอกว่าลองอีกคนหนึ่งอีก2 เดือน นี่
<laughs>
แดงไว้เลย
No coconut.
ใน coconut
No coconut.
ใน coconut
อืม
แหกหมด เรียบร้อย
No coconut. It's okay.
เรียบร้อย อันนี้บนละวน
Yeah.
เดี๋ยวกำลังกายเลย
Du må
Cup
hun sier du har trent. How you feel?
Yes. <laughs>
ไอ้เมื่อก่อนขึ้นตั้งนานขึ้นตอนนี้ได้
<laughs> Hun sier ja, men da klarer du den da, sa hun. Hvis.
Yeah, but
อื ม
men de er for små, er de ikke?
แต่ว่าอันนี้เฮ็ดเกินกินได้แล้วมั้ย
กินได้แล้ว
โอ้ du kan drikke den.
Ah.
Du kan เอาเลยไหม
La meg ta pause først.
<laughs> เอาผักก่อนผักก่อนอ่ะเล้งไปก่อน
ฮัลโหล
<laughs> นั่นเออเล้งไปก่อนว่ามีอะไรเล้งเล้งไปเลย
สวยไหม ใช่ วิวหนองกกนะคะ
อธิบาย
นี่ลูกสาวของฉัน ลูกสาวชื่อถุงเงิน อันตา
One more time เนาะอีกครั้งหนึ่ง วันนี้จะได้กินมะพร้าวไหมเราต้องมาดูกันนะคะ อันนี้ท้ายได้ไหมท้ายเลยไหมเอาไม่ท้ายพี่
ได้แล้ว
โอเค เมื่อกี้เราคือขึ้นต้นใหญ่ใช่ไหมนางก็มาได้ครึ่งทาง เดี๋ยวลองมาลองขึ้นต้นเล็กกันบ้าง ปลาคือแบบพันกันหมดเลย มีหมดว่า
ไม่ผือไม่ผือขึ้นได้
ไม่ผือไม่ผือไม่ผือ no worry
กลัวจะไหลขึ้นเยอะกลัวจะไหลขึ้นเยอะ
no worry มันพา สปอร์ต
You do it.
<laughs> มึงมาขึ้นแหละแล้วมึงมาขึ้นแหละ เออ พาสปอร์ตบอกกันไปสัน
โอ้ย ให้ลอกไปเดียว
Hallo. Up, up, up.
ไข่ลอกไปเดี๋ยวทุกคน เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ ไม่เหนื่อยเหนื่อยเดี๋ยวนี้
Coconut.
<laughs> ห่างกันเพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนมะพร้าวน้ำหวาน <laughs> อ่ะไปให้สิ้นขึ้นขึ้นถึงมา
นี่คือไม่ร้อนอ้วน
เอาพอขึ้นไปถึงมันจะเอาหลกผ่าลงมาเบื่อเลยไม่มีเบ็ด บิดเด้อ
มีได้ไหมอ่ะเรื่องควันมันแกจะอยู่ได้นานไหมอ่ะ
อ๋อ เอาไม่รู้ด้วยเฮลเตอร์ แดงหมดเลยค่ะ เออไปความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น <laughs> แมวมีแมวมาเลย
อะไรวะทำอะไรวะ
ใจเย็นวับวับไปครับลูก <laughs> แมวปลอดภัย
Oh.
อ่ะแดงหมดในแหละมือพอเสียโอ้แหก
Thank you.
And no coconut.
มึงไปแหละมือ
Hello.
It's okay, I have insurance.
It's okay.
<laughs>
ไม่บือทำประกันมาเด็กว่า
โอ้
เพิ่งไปไอ้นั่นแหละทำออมสินนั่นก็ทำประกัน very good
Thank you.
เดี๋ยวมามันว่าผ่าโลกเข้ามาทำไร
ไปล้างหน่อยอาบน้ำไหมอ่ะ
ก็เซ็นแต่มูดิ Vil du dusje?
No.
Før vi går til senteret?
No. Kanskje.
มีปัตเตอร์ไหม
น้องไม่ได้ประเทศที่ไปฉันอะไร
โอ้
แรงจำเป็น
เลือด อะไร
It's okay.
Faktiskt, det for masse.
ไปไหมข้าประเทศไป
ไปด้วย
เขาเปียบยังกลัวเลยอ่ะ
It's okay. Next time, next time.
Fortell følelsen.
It's not as easy as it looks.
Mm?
It's harder than it looks.
Enig.
<laughs> But I will do it one day. But not today. <laughs> Fuck, I'm so close. Ah, it's okay.
Få se, visa hendene dine igjen. Oh. Føttene. Negler.
เจ็บอ่ะนะใจแล้วนะ
Negler.
Everything for coconut.
<laughs> ทำทุกอย่างได้เพื่อเธอนะโคโคนัท <laughs> เราทำกับผัวเมียยังไม่ได้นั่นนี่เลย
เออ
<laughs>
เจ็บไหมนั่น
เอาไม่เผื่อโอเคไม่เจ็บค่ะเบาตาม
เอามาเอาให้กับ20 บาทเลย
ดี
20 บาทป่ะ
เจก็ซิกเราไปซื้อพาสเตอร์
อืม
ไปซื้อพาสเตอร์ให้น้องไปซื้อพาสเตอร์เออไม่ใช่ว่าเราไม่แล้วนะ
นี่น่ะชิงแล้วนั่น
ขับ เฉียงไหม
เจียง
โอ้อยากรอเลย
ไปช้อปปิ้ง